โอ้ย
สิพอว่าเหมือนนี้เอ้า
พ่อแท้ๆละไม่ต้องพ่อละ โอ้บ้านบ้านได้กับพ่อแล้วมึง ได้กับพ่อแท้ๆแล้วมึงนี่ โอ้เจอวะ โอ้ยแม่นคักแล้วนี่แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว
แม่นแท้
แม่นแล้วแม่นแล้วของแท้เลยชุมแสงใหญ่พี่น้องเอ้ย พอแล้วพอแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยพอเดี๋ยวไปเบิ้งกันมากันนะพี่น้องไปเบิ้งกันนะโอ้ยหมดมากัน โอ้ เฮ้ย สวัสดีปูโอ้ย เป็นบุญตาวาสนาดีส้มปูชุมแสงโบราณพี่น้องเอ้ยสวัสดีปูเอ้ย ปูเอ้ยปูทวดปูทวด
ป่าโต
โอ้ย
เอาหยาดเด้อปูเด้อ
โอ้ยญาติปูเอ้ยโอ้ย ซองกล่องมาแต่บักไก่เห็นไหม สวัสดีครับเมื่อนี้แขกบอนไซไม้ล้อมมหาสารคามครับผมอยู่ที่อำเภอแกดำนะครับจังหวัดมหาสารคาม ผมสิพาพี่น้องที่ไปตามหาต้นชุมแสงใหญ่ยักษ์โบราณนะครับอยู่ อำเภอแกดำตำบลวังแสงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานไม้แกดำครับผมฝากติดตามฝาก พี่น้องมาเยี่ยมชมสะพานไม้แกดำนะครับเดี๋ยวเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่แอกที่หนึ่งของจังหวัดมหาสารคามคือสะพานไม้แกดำฝากติดตามครับผม โอ้ ของแปลกของแปลก ถ้าเอาอันเก่าเอาไม่ไม่มันก็สิบ่มันของของเก่าเนาะ ต้องเอาของใหม่ๆมันก็บ่เป็นตาเป็นตาเบิ่งอันของเก่าสิจังแปลก โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเลยครับบรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง อันนี้เขาเรียกว่าสะพานไม้แกดำนะครับหรือว่าภาษาเราเรียกว่าขัว ไม่ใช่มือขวานะครับขวาคือสะพานนะครับขวาคือสะพานไม่ใช่ว่ามือขวานะครับ ขัว ขัวขาม ขามน้องคนว่าขัวขามน้องนะครับขัวขามน้อง อ่ะ เบิ่งพี่น้องโอ้ ดอกบัว ถ้าเขานกหลายหลายเลยครับถ้าเขาคนว่ามีนก นกธรรมชาตินกป่านกไอ้พวกเป็ดน้ำนกอีโกงนก นกตูมยังหลายนะครับพี่น้องเอาผมยังได้ก็ฝากให้พี่น้องที่ไม่เคยมาเยี่ยมชมนะครับสะพานไม้แกดำเอาแวะมาเยี่ยมชมนะครับอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามผมต่อไปผมจะไปตามหาไม้ อีกตัวหนึ่งคือชุมแสงโบราณนะครับจังไดพี่น้องฝากติดตามครับฝากติดตามตอนต่อไปครับฝากไปครับ ครับผมหลังจากที่เขาไปอยู่สะพานไม้แกดำแล้วเมื่อกี้ครับ อ่าผมเลย มาที่บ้านวังแสงนะครับเป็นซื้อมุ่งบ้านนะครับบ้านวังแสงตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม มันต้องมีไม้แสงใหญ่แสงโบราณนะครับเดี๋ยวจังไดผมสิพาพี่น้องไปตามหากันครับผม มันต้องหยุดไก่น้ำด้วยต้นแสงน้ำหวยน้ำหวง ต้องยั่งเลยไหม อยู่เพิ่งครับพี่น้อง อยู่ห่างหวยตะโกนถึงยั่งตรงเยอะนะ กันก็
เป็นไงแต่ผัวบ่เฮาไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกันจะบากัน
ขี่รถออกรถดากไว้และดิ
ออมน้ำหวยห้องหวยห้องเนาะโอ้ย
มันสิอยู่น้ำห้วยวะติ
น้ำหวยน้ำหองเนี่ย
เขามักน้ำบ่ต้นอันนี้
มักน้ำแช่น้ำบ่ตายดิ
โอ้เกิด
น้ำขังก็บ่ตายคืองู
เกิดในน้ำก็ได้
เกิดได้น้ำก็ได้ มันต้นนี้ก็ดอกขาวงามแต่ว่า ไม่
อยู่น้ำห้วยน้ำหนองวะติ
น้ำหวยน้ำน้อง
คันโคกนี่บ่มีสิทธิ์เลยคันเฮาหานี่
บ่บ่มี
มักน้ำ
มักน้ำมักน้ำ
ต้นเสียงมักน้ำ
มักน้ำต้นแสงมักน้ำ โอ้ ที่บ่เห็นอยู่บ่เงื้อ ไป
ไป
อย่าไปวงกันไป
ไปเออโอ้ยฉันไหม
ตัดให้ตัดให้ตัวมันยังเขาเลยเขา อย่างเขาเนี่ย โอ้ย
สิพอว่ามื้อนี้เอ้า
พ่อแท้ๆละมันต้องพ่อละ โอ้บ้านเราได้กับพ่อแล้วมึง ได้กับพ่อแท้ๆแล้วมึงนี่
เอายังอยู่ต้นนั่นเตี้ยๆนั่น
เป็นหยังเลยพี่นี่ ว่ามันแม่นหรอพี่นี่
ไอ้จอดกันนะ
เฮ้ย มันแม่นอะไรที่นี่ เดี๋ยวดูเบิ่งจะบาดนะ มันต้องพิสูจน์
ไม่หยัง
มันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์ กล่องเขามีตัวตาทิพย์เขามีแม่พยานยังต้องตั้งแต่แม่นต้องรัดใส่ตัวพยานนี่ยัง เขาต้องรัดใส่ตัว
ใส่ต้นใด ต้นใดนี่
นั่นดิผมผมอยู่เห็นไหม
นั่นน่ะเจ้าก็อายุน้อยๆน่ะน่ะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ปาดมางามแท้งามแท้งามแท้ปาดโธ่
แม่นวะ
เมียนคักเลยเดี๋ยวไปเบิ้งกันพี่น้อง งาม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  ไปเลยครับ
โอ้นี่บ่
โอ้ ปาดปาดปาด
โอ้โหในกล่องเห็นบ่เนาะพี่น้อง
โอ
เดี๋ยวสิ้ พากันไป เพื่อความมั่นใจ
ไปเบิ้งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าเบิ้งเบิ้งโดยสายกล้องนี่ผมซูมหัวมาไกลแล้ว บ่พลาดแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโต งาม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  โอ้ไปเบิ้งตัวจริงไกลๆจังเลยไปพี่น้องไปเบิ้งด้วยกันเลยโอ้ยไปไปไปหาทางเขาไปเบิ้งโอ้ย
หาทางเขาหาทางเขา
อดบ่ได้แล้วบาดนี้กลัว งามคักงามเนี่ยเว้ยโอ้ ไปไปไปโอ้ย เห็นของงามอดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดมางามแท้ งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยงามเนี่ยงามเนี่ยงามเนี่ย ไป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 เบิ่งกันไปเบิ่งใกล้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งใกล้มาดิ โอ้เจออะไรวะ โอ้ยแม่นคักแล้วนี่แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว
แม่นแท้
แม่นแล้วแม่นแล้วของแท้เลยชุมแสงใหญ่พี่น้องเอ้ย พอแล้วพอแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยพอเดี๋ยวไปเบิ้งกันมากันนะพี่น้องไปเบิ้งกันนะโอ้ยหมดมากัน โอ้ โอ้ ยังไงเนี่ย
ตามจนพอ
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ไม่ในตำนานบ้านบางเสียงต้นเสียงใหญ่พี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้อง ซองกล่องมาบักไก่ว่ามันกินกักกินเนี่ยเว้ย เป็นไงพี่น้องนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งดูกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ปาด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  เฮ้ย โหดโพ่โม่บักแจงพี่น้องเอ้ย ปูเสียงไงพี่น้องเอ้ย เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เดี๋ยวชุ่มบารมีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสียงไงเสียงไงเสียงเงินเสียงทองเสียงแห่งความมั่งงวง
อืม
แอมพี่น้องเอ้ย โอ้จะไปกัน โอ้ยถอดรองเท้าถอดรองเท้าสิเปียกถอดรองเท้ากัน โอ้ย ถอดรองเท้ากัน โอ้ รองเท้ารองเท้า ถอดรองเท้ารองเท้ากัน ลองไปเบิ่ง
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่ง อู้ บ่เลิกพี่น้องบ่เลิกบ่เลิกบ่เลิก เลิกพี่น้องบ่เลิกบ่เลิก แอมพี่น้องเอ้ย ไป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  โอ้ ปาโอ้ เป็นไงพี่น้องเอ้ย หวัดดีปู่โอ้ย เป็นบุญตาวาสนาดีส้มปูชุมแสงโบราณพี่น้องเอ้ยสวัสดีปู่เอ้ย ปู่เอ้ยปู่ทวดปู่ทวด
ปาโต
โอ้ย
เอาหยาดเด้อปูเด้อ
ขออนุญาตปู่เอ้ยโอ้ย ซองกล่องมาแต่บักไก่เห็นไหม ปาด เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เขาจะเคยเห็นปูเถาปูทวดแสงงามปานนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โหจักเทียเลยพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย เอ้ย โอ้ผมบ้านวังเสียงอีหลีบ้านวังเสียงพี่น้องเอ้ย บ้านวังเสียง เอ
หาจนพอนะครับ
อ ปาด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  เฮ้ย ปวดโพ่โม่บักแจงพี่น้องเอ้ย
ป้าสอนฟ้อมเพิ่นเนาะครับ
อ่อนซ้อนฟ้อมมันเป็นไง อ้วนเตี้ยล่ำเฮ้ย ปาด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  โอ้ หน่วยกระไรไหม เบิ่งในหน่วย
ไม่
ล้วนเต็มอยู่ ปาด ผมจะพี่น้องเอ้ย ปาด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  โอ้ยป่วย โอ้ยงาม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  เออ พี่น้องเอ้ยพี่น้องคนนี้ งามสามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้องเอ้ย มองมุมไหนก็ไม่เบื่อ มองมุมไหนก็สวย
อ่าปูดเพิ่น
โอ้โหตรงนี้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้ความเก่าความโบราณนะครับ โอ้ยกิ่งก้านก็งาม สมบูรณ์อีหลีเลย โอ้ย ได้เบิ่งแล้วก็มีแหกใจพี่น้องโอ้ยปูทวดโบราณนะครับชุมแสงโบราณนี่คือว่าวังแสงนี่หรือบ้านวังแสงเนี่ยครับ จนชุ่มแสง แสงแห่งแสงแสงแห่งเงินแสงแห่งทองแสงแห่งความร่ำรวยแสงแห่งความมั่งคั่งนะครับหลายคนหลายท่านนะครับนักคฤหาสน์บ้านเลื่อนหลายท่านต้องการชุมแสงเพื่อไปปรับ ไปเป็นไม้ประท่าน ไว้วินาบ้านรวมทุกสิ่งทุกอย่างมวลสารรวม สรรพคุณรวมโอ้ ดิดเด็ดบ่ธรรมดาพี่น้องคือต้นแสงนี่ ผู้ใดได้ไปครอบครองไม้ต้นนี้นะครับหรือว่าไม้แสงนี่เป็นไม้ที่หายากและผิวพรรณดูครับผิวพรรณเขาสวย ผิวสวย ทำไม้ต้นนี้คืออ้วนเตี้ยล่ำครับอ้วนเตี้ยล่ำพี่น้องเอ้ยความบิดเกี่ยวความอลังการความโบราณนะครับ ความโบราณไม้ตัวนี้ผมว่า เขาเรียกว่าหนึ่งเดียวหนึ่ง หนึ่งเดียวในประเทศหนึ่งเดียวในสยาม ไม้แต่ละต้นมีความงามความเอกลักษณ์ของแต่ละต้นบ่คือกันนะครับเป็นอย่างทุกคนถึงอย่างไรต้นแสงจุ่มแสงนะครับหนึ่ง สรรพคุณของเขาครับยอดอ่อนๆสามารถรับประทานได้ อ่ะ คือว่าอย่างสั้น
มัน มันกินได้พร้อมติดต้นอันนี้
กินได้พร้อมยอดในลวก้ลวก
โอ
ลวกก็กินได้แกงคือยังผักหวานก็ได้ หนึ่งใส่ปลากระแซบพี่น้องยอดอ่อนๆเขาดิ เออยอดอ่อนๆเขาดิแล้วข้อดีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งสุดยอดคือเขาไปไปปลูกวานเขาไม่ผัดใบ เขาบ่ผัดใบมีหน่วยน้ำเพชรพี่น้องหน่วยเพิ่นกำลังหล่นโอ้ยหน่วย หน่วยหน่วยหน่วยกันมีหน่วยครับ เวลาออกดอกสีขาวครับนี่หน่วยหน่วยกันใหญ่ครับหน่วยครับบ่ธรรมดาพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่นโอ้
หน่วยนี่กินได้บ่
หน่วยกินบ่ได้ครับหน่วยกินบ่ได้
กินบ่ได้แต่ว่ายอดนี่กินได้
ยอดกินได้เป็นผักได้ครับกินกับลาบปลาคนอีสานเรากินกับลาบปลาก้อยปลานะครับกับ หนึ่งไส้ปลานะครับหนึ่งไส้ปลานะครับ
เป็นไม้ประดับ
เป็นไม้ประดับยอดก็กินได้อีก
ยอดก็ยังกินได้
เบิ่งครับเนื้อในข้างในเพิ่นหน่วยครับนี่ครับ สามารถไปเพาะได้ครับ เพาะเม็ดเอาไปเพาะเม็ดครับไม้ตัวนี้คือเพาะเม็ดอย่างเดียวครับหน่วยล้วนนี่ว่าสิเก็บไปก้าอยู่พี่น้อง เก็บไปก้าครับแต่ว่าสิใหญ่ปานนี้ก็คือ ไม้ตัวนี้ผมบอกเลยว่า บ่ต่ำกว่าสองร้อยปี สองร้อยถึงสามร้อยปีครับเป็นไม้โตช้ามากๆเลยสำหรับต้นแสงนะครับ
สองร้อยปี
เพิ่นสิเปิดเพิ่นสิเกิดอยู่แถวน้ำนะครับเพิ่นอยู่ริมน้ำริมห้วยพอผมจะตากผมสิส่องกล้องมามุมพุ่นเนี่ยเป็นเป็นห้วยเด้อพี่น้องฟังนี่เป็นห้วยนะครับเขาสิอยู่น้ำขางห้วยนะครับแต่ก่อนพี่น้องเพิ่นบอกว่าอยู่น้ำห้วยน้ำหองนี่หลายคัก บัดนี้เพิ่นก็ สมัยรถแมคโครมาจกมาขาออกหมดบัดนี้เหลืออยู่ไหหน้าเพิ่นเพราะว่าเวลาน้ำท่วมเด้ครับ น้ำเขาท่วมหน่วยเขาสิพัดไปเด้ครับหน่วยเห็นบ่พัดไปเพิ่นสิไปเกิดได้เพิ่นสิไปเกิดได้บัดนี้
อืม
ไปเกิดเป็นต้นไม้แต่ว่าส่วนสิได้ใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย สองร้อยปีคันเพิ่นปลูกก็คือ จักสิฮอดรุ่นหลานพุ่นเลยจักสิได้ใหญ่ครั้งนี้เหรียญพุ่นละ แล้วมันมองมันมองมันไม่เสียงที่ไม่ที่แปลกว่า เพิ่นสิบ่ค่อยมีต้นตรงเด้ครับเพิ่นสิงอๆบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ผิวกาสวยงาม เบิ่งจังได๋ก็งามไม้ตัวนี้ครับเบิ่งเบิ่งได้สามร้อยแปดสิบองศาเลย มองมุมไหนก็ไม่เบื่อครับสำหรับไม้ตัวนี้มองจังได๋ก็บ่เบื่อบ่น่าเบื่อเลยไม้ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่งามมากอลังการอีหลีไม้ตัวนี้ ผมเห็นแล้วโอ้ย ผมถอดกันรองเท้ากับที่ว่าท่าน ซองกล่องมาเมื่อกี้เว้ยแม่นแท้เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับจังไดกะ พี่น้องเอ้ยคันมีแสงใหญ่ๆนี่แสงเห็นแสงทองอีกอย่างหนึ่งครับ ผมถามคนเฒ่าคนแก่ผู้เก่าเฒ่าเก่าโบราณนะครับต้นแสงเนี่ยเพิ่นจะเอางา งาต้นบางต้นสิบ่ตันบ่บ่มีโพรงบ่เป็นตันนี่เพิ่นสิตัดเอาไปเฮ็ด เฮ็ดช่อฟ้าใบละกาแต่เด้ คือเพิ่นสิทนน่ะนะ เป็นช่อฟ้าเป็นใบละกาอ่ะบางครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดปอกมีดเพราะว่าเป็นแสงนี่แสงแสงยานุภาพ
อืม
แสงแสงแห่งความร่ำรวยแสงแห่งความมั่งคั่ง เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลไม้ยอดนิยมในวงการไม้ขุดล้อมนะครับผู้ใดมีไปครอบครองถือว่าเป็นไม้ที่ ให้เสริมบารมีเจ้าของทุกคนถึงอยากได้ไปครอบครองสำหรับชุมแสงนะครับจังใดนะครับผมฝากติดตามนะครับทางช่องแขกบอนไซไม้ล้อมนะครับทางช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับยังไงก็ฝากติดตามกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งอ่ากด Subscribe ให้แขกบอนไซไม้ล้อมนะครับเด้อคลิปหน้าเฮาสิพาไปเบิ่งอีหยังนะครับฝากติดตามฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ